สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก
ไปไหมคะสวัสดีค่ะ
และก็เอฟ ซี แฟนคลับ สู้กูสุคนนะครับเด้อวันนี้
อ่ะพี่ตู่หนูสวยไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เดชสกลคนบ้าขมิ้นลำเพลิน
ครึ่ง
Official ครับ
ต้นสวยดอก
เมื่อนี้มีแก๊งนางฟ้ามาหาครับพี่น้องครับ ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วครับ <laughs> เออเออเพิ่งทุ่มหนึ่งเพิ่งทุ่มหนึ่งเออ
เพิ่งทุ่มหนึ่งเหรอ โล
มีแต่คนที่สวยแล้วเป็นแก๊งนางฟ้าพี่น้องโอ้จักมาทางไหนเนี่ย
ก็คนหมวกแดงสวยที่สุด
เอฟ ซี สาวน้อย
อันนี้อันนี้เสื้อแดง เอฟ ซี สาวน้อยนะนี่ ถ้าสาวน้อยไปเล่นแถวกรุงเทพอ่าวันไหนเนี่ยไปตลอดติดตามตลอดครับเนี่ย
ไปตลอด
ลากเข่าหลัง
เอฟ ซี รักเขาล่ะ
ชอบชอบใครมากเป็นพิเศษ เอฟ ซี สาวน้อยนะ
แอนอรดีค่ะ
เออพระเอกเนี่ยทำไมไม่ชอบผู้ชายทำไมชอบผู้หญิงเนี่ย
พี่โจอ่ะ
ชอบอยู่ พี่หวานก็ชอบอยู่
<laughs> ชอบอะไรชอบอะไรชอบใครเนี่ย แนะนำตัวนะครับเสื้อแดงชื่ออะไรครับ
แบบนี้
ชื่อแหม่มค่ะ
ชื่อแหม่มครับฉายาว่ายังไงครับแหม่มเนี่ย
หอยแหม่มแซ่บเวอร์ค่ะ
ขอแบบเซเวอร์
ยืนหนึ่งในวังยาง
สั่งตรงมาจาก
เออ ขอแบบเซเวอร์เลยพี่น้องสั่งตรงมาจากบางอย่างเลย
สั่งตรงมาจาก
อืม
ย่างกุ้ง
โอ้ สวยสวยสวยอันนี้ครับชื่ออะไรครับนะครับนี่แก๊งนางฟ้าครับนี่
ต้าคุงค่ะ
ต้าคุง <laughs> ต้าคุงนี่โอ้ดีดีกองคือเลย
หวานเจี๊ยบ
เขากลัว
เอาเสีย
ตาคันตากุ้ง
กล้อง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อันนี้น้องหวานเจี๊ยบเด้อ
เดี๋ยวนะ
เด้อน้องหวานเจี๊ยบ
คนนี้นะครับคนนี้นะครับนะครับ
น้องอม
หวานเจี๊ยบ
น้องอะไรนะ น้องอะไรพี่หรือน้อง
แม็กกี
แม็ก้กี้
สาวเชียงราย
สวัสดีครับ
สาวเชียงรายเนาะมันจะเลื่อมตาจะน้อยนะพี่น้องเพราะว่าเปิดแฟลชนะครับ
เริ่มตานิดนึง
ถ้าไม่เปิดแฟลชนี่
ฉันก็ไม่เห็นเป็นอย่าง
มันจะเห็นว่าไม่เปิดแฟลช
พี่น้อยของพี่น้อย
โอ
ได้ว่าเป็นอย่าง
้
เหลื่อมอันนั้นนี่ฉันเหลื่อม
ของพี่ตู่อันนี้
วันวันนี้มาเยี่ยมลุงตู่
อืม
คิดฮอดกับป้าหน่อย
คิดทอดเออโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
เออไม่เจอกันนานละ
บินตรงมาจากไหนครับบินตรงมาจากไหนนะครับ
บินตรงมาจาก
ภูพาน
ภูพาน
ภูพานราชนิเวศครับดิ เอ้ยมีแต่ เอฟ ซี สาวน้อยนะพี่น้องอ่ะมีแต่ เอฟ ซี สาวน้อยด้วยนะครับนะครับ
เอฟ ซี ทั้งหมดเลยนะ
ถ้าสมมติว่าสาวน้อยไปแสดงที่ไหนตามไปตลอดครับแก๊งนี้นะครับไม่มีพลาดครับ อันนี้ชื่ออะไรครับนี่ครับเสื้อเหลืองนี่น้องอะไรครับ
สุนิราค่ะ
น้องวาด
นิรา น้องนิราไม่ใช่น้องเรนูน้อง
น้องวาด
นิรานก็ได้ค่ะ
นิรา นิรา
หันหน้าไปสิ
ขอดูหน้านะขอดูหน้าหน่อยนิรา
หันหน้าไป
ตอนนี้ไม่ใช่หรอ
ทางนี้นะดิทางนี้นะดิ
หันหน้าไปหันหน้ามาสวย
มันก็แม่อะไรนะ
เออกลัวไม่หล่อกลัวไม่หล่อครับเนี่ย
เปิดหน้าเปิดตาหน่อยสิเร็ว
อันนี้แปลกนะครับไม่ชอบผู้ชายชอบผู้หญิงเนี่ยนะครับนะครับเนี่ย
เปิดได้
น้องเขาสวยอยู่นี่รา
เดียราอันนี้นะครับ
ดูเป็นบ้า
น้องอะไรครับเนี่ยครับ
อันนี้ เอฟ ซี ตัวยง
เพิ่งมาจาก
ๆน้องพี่ครับน้องพี่น้องพี่น้องพี่
เพิ่งมาจากกองทหารครับนะครับ
พี่หวานเจี๊ยบ
กองพลทหารครับ
พี่หวานเจี๊ยบ
โอเค
โอเค
สิแม่
ให้ถึงสิบนาทีนะ
หนาวมากเลย
แก๊งนางฟ้าเนี่ย
วันนี้ที่สกลหนาวมาก
สกลนครหนาวมาก
สิบองศาวันนี้
สิบองศาเหรอครับ
สิบองศาวันนี้
ปกติแล้วจะรวมตัวกันในปีใหม่สงกรานต์เนาะอันนี้
อ่า
รู้สึกว่า
สิบโทด้วย
จะควันหลงควันหลงวันนี้ควันหลง
วันนี้ควันหลงปีใหม่
มันเป็นเอ็นมันไม่ใช่หนัง
ควันหลงปีใหม่
มาเยี่ยมมาหยาม
ครับผมขอบบุญขอบคุณละลายครับที่คิดฮอดคิดถึงกันครับพรุ่งนี้
วัดภูวดล
ครับ
ลุงตู่ก็จะกลับเลยนะพรุ่งนี้นะครับโอ้ยเกือบไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะครับเนี่ยครับอืม
เมื่อโลด
เกือบไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาคนสวยเลยนี่ นี่โอ้ย
ตัวน้อยๆนะ
น้องพี
น้องพี่เหรอ
ณวังยาง สกลนคร
นี่แต่แก๊งบางอย่างเลย
ใครตกรถตลาอ่าก็แวะได้นะฮะที่วังยาง
แวะได้ สี่สิบสองหมู่หนึ่งวังยาง
ยินดีต้อนรับเสมอเหรอ
ยินดีต้อนรับเสมอ
อมตลอด
อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้เด้
ถ้าผู้ชายตกรถก็เชิญได้ที่
อันนี้เด้ แนะนำตัวนะครับอันนี้ครับชื่ออะไรครับ
น้อยค่ะ
ดูหน้าดูตาหน่อยน้อย
น้อยหน่อยน้อยหน่อย
<laughs> เฮี้ยวหน่อยเฮี้ยวหน่อย
เอว เอาแอนเอาแอนก่อน
สวัสดีครับป้าหน่อย
จะเอาอะไรจะเอาเหล้า
เอ้าทำไมไม่มีแฟลชอ่ะ
เออมา
กลัวมันเลื่อมตานะกลัวเลื่อมตา
เรื่องไหม มันเห็นชัดไหมล่ะ
ก็ก็ชัดอยู่นะ
มึงส่งในบ่ได้
เอาปีเพลงก่อนปีเพลงก่อนเบาหน่อยเบาหน่อย สังสรรค์เล็กน้อยพี่น้อง
พี่ว่าคิดถึงคือเก่า
คิดว่าจะถึงคือเก่าครับ
คิดถึงกันเหมือนเดิม
ไม่ไปก็นั่งเก้าอี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำงานป่ะครับเดี๋ยวนี้ครับ
หยุดค่ะติดโควิดก็มาบ้านเป็น
เป็นสองเดือนแล้วบ่
อ๋อฉีกตั๋วไปแล้วห้าครั้งค่ะ
ฉีกตัวห้าครั้งแล้วค่ะมาได้สิบกว่าวันแล้วค่ะ
สิบกว่าวันแล้วโอ
เป็นอย่างก็สิดังไม่แน่
้ ตอนนี้ขณะนี้เวลาไอ้ ทุ่มกว่าๆนี่องศาเท่าไหร่นะอยู่สกลนี่ประมาณ
ตอนตอนเช้าละสิบ
ห้องมา
ตอนเช้าสิบตอนนี้เดี๋ยว
สิบเก้าหรอสิบเก้าหรือเก้า
แต่ตอนนี้ยังสิบเก้าอยู่
สิบเก้าอยู่อ่ะโอ้ สิบ
เขาได้เขาได้ไทเกอร์มาจากไหนน่ะ
อันนี้เพลงเพลง เพลงเปิดเปิดวง
ขนาดสิบเก้ายัง
นี่เหรอ
แอนอรดี
หนาวเลย
แม่มเหรอแก้ว
ไงแอนอรดี
นี่แหละเปิด
แม่ม
เสื้อตัวนี้เหรอ
วง
มีแต่คนถาม
เมื่อนี้ มาเสียเราจะได้หน่อยคน
สยามพารากอน
มะแมนดอก
เอาอี
ไปตอนไหนคะ
กับข้าวพี่น้องกับข้าวกับข้าว
อุ้ยซื้อไม่ฉัน
ส้มตีนส้ม
ต้มไก่
จริง
ตีน
เออ
อันนี้ส้มหนังส้มหนัง
อันนี้ส้ม
เอ็นส้มเอ็นส้มเอ็น
ของดีของแซ่บเมืองสกล
ส้มตีนนะพี่น้อง
ส้มเอ็นเมื่อตีน
ส้มเอ็นส้มเอ็น
จะ
มันเป็นอะไรส้มตีนพี่น้องเบิ้งนะพี่น้อง
จะทายเขาหน้าเดี๋ยวสุดตี
ส้มเอ็น
ส้มตีน
ขึ้นชื่อจาก
เอาเอา
นี่ฮะ
สกลนคร
รีวิวหน่อยครับรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยครับรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนี่ย
อร่อยนะอร่อย
อืม
รีวิวนิดนึงหน่อยนะเอา
ชิมชิมเยอะๆอร่อย
คุณแม็กรีวิวหน่อยคุณแม็ก
ส้มเอ็นคุณแม็กชอบคุณแม็กชอบเอ็น
ช้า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 
โอ้เอ็นเอ็นมันจะใหญ่หน่อย
เขาเอาอะไรทำเนี่ย
อ่าทำมาจากเอ็น
เอ็นวัวเอ็นควาย
เอาตรงไหนมันเอ็นน่ะเอ็นตรงไหนตู้เอ็นเลยบ่
เอ็นวัว ทุกเอ็น
หนักยาก
แต่ส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าส้มตีนเพราะว่า
เออ
อืม
ทำจาก
ติดที่ตีน
ที่ตีนวัวเตียนควายเนาะ
กะทิตีน
ขาขาจักรัว
เออ
มีคอลลาเจน
อาปากเป็นอ้าว
ภาษาไทยเรียกว่าขาจักบ่
ขนาดได้ไหมขนาดนะขนาดได้ไหม
ส้มเอ็นวัว
เอาขึ้น
ฮึบ
เลิศ
อืม
เลิศ
สวยมากเวลากินเนี่ยอร่อยสุดยอด
ลูกสาว
ใครเหี่ยวใครย่นก็กินได้นะครับเพราะว่าเพิ่มคอลลาเจน
ฟังน้อง
เพิ่มคอลลาเจน
คอลลาเจนหรอ
เปรียบดินน้องหานสกล
คอลลาเจน
เอาคือลองได้เพลงนี้
ชุดเนี่ยได้สิ
เพิ่งเพิ่ง
หมูนกแซง
ชุดที่แอนใส่
เพิ่ง
แซว
กี่กิโลนะสิบกิโล
ออกใหม่ใน
ส่ง
หรือเจ็ด
เพลงนี้นะ
เสียงใจเจ้า
โล เจ็ดโล
จะกลับรัง
ยี่สิบกิโลหรอ
โอ
นอน
ก่อนใส่ทรมา
เสียง
้
น มากเลยเนาะ
เงาลังสีทอด
ตั้งอรไทยโล
เออ
ใจพี
แปด่สิบนาทีใช่ไหม
ใจวอน
จะ
จะเสร็จ
หลวงพ่อรวยได้ไหมหลวงพ่อรวยได้ไหม
เขาต้องไปวางใส่เสือพี่แมมเอาเสือ
ฮะ ขอหน่อยดิบน
มันจะเปื้อนเนาะ
บอลหลวงพ่อรวยให้หน่อยดิ
เที่ยงคาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงพ่อรวยก็
ฟังแอนก่อน
ไม่นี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 ่โอ้ฟังแอนก่อนใช่ไหมเออ
ความ
ทำงานก็เปิดไว้ไร
บอ
ดูแอนเปิดของแอนมาตลอดเปิดเลย
โอ้แสดงว่าแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยโดยตรงเลยเนาะชอบมากเลยโอ้ย
ชอบชอบแอนมาก
ก็ว่ามูนี่
ชอบที่สุด
เสียแท้แกล้งพูดหรือเปล่าหรือพูดจริงนี่
จริงใจค่ะ
จริงใจ
ไปเล่นที่กรุงเทพตามไปดูตลอด
เออขอให้แหม่มแซ่บเวอร์
แต่จะไม่ค่อยเปิดตัวเท่าไหร่ไงแต่ชอบ
ใช่ ชอบมากเลยครับ
อยู่ที่น้อง
ไม่ได้ค่อยไปไหนไปก็ไปแต่แขกรับเชิญ
พี่เปลี่ยนพันผ่าน
สีสันเล็กๆน้อยๆครับค่ำคืน
มาแล้ว
ไม่มี
นี้ครับที่สกลนครนะพี่น้องเด้อ
แต่ยังไม่
อาจจะมีแต่สาขาลุงตู่นะสมัยแต่ก่อนลุงตู่อยู่บ้านกันนี่มีแต่สาขานี่ฮะ
อันนี้แขกรับเชิญค่ะ อันนี้แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญมาจากไหนครับนะครับ
มาจาก
ปราสาท
<laughs>
เพื่อนลุง
ไม่ไม่
ปราสาท
ตู่
ไม่เอาขวดแล้วนะเอาขวดแล้วนะ
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
เอาขวดแล้วนะเออ
เพื่อนลุงตู่มีแต่กระเทยบอกเลย
เออ
มาจากสารคามไม่ใช่เหรอสาวสารคาม
มีแต่สาวสวยพี่น้องมันไม่กระเทยได้สาวสวยเลยนะครับเนี่ย แกงนางฟ้าเอาแกงนางฟ้า
เด้อ
ฟังเสียงก็ฮู้ครับ
ช้างยั่ว
เมื่อใจของคน สาวน้องคาย
ว่าไงนี่ล่ะ
ๆเส้นเฉพาะมนแคน
เออ
เดี๋ยวเส้นเฉพาะมนแคนนะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์หยุดหยุดแม่วิหยุดไม่ต้องห่วงแม่วิ
ขอเสียงนี่ลาหน่อยเร็ว
แม่วิแม่แม่หยุดโอู้
พี่ต
น่า
ปลาไปขุดปูเนี่ย
เป็นเสียงสุด
ป้าเล็กบอกไปขุดปูพรุ่งนี้น่ะ
เอามา
ๆให้พี่หน่อย
ครับครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
เฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆสุขุมสุขคนนะครับเด้ออยู่ดีมีแฮงครับ
ควันหลงปีใหม่ควันหลงปีใหม่
พี่หน่อย
ขอให้รวยทุกคน
รวยๆปังๆ สาธุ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 
ขอให้แฟน
รวยทุก
มาแก
คลับ
คน
นิรามาเฮ้ย
มาเกลิ้งน้อยเกลิ้งน้อย
โชคดี พี่ ไม่เห็นกันนาน
อยู่ดีมีแฮงสุขุมสุขคนครับ
หนาวๆแบบนี้ต้องกินน้ำชา
เอามีอยู่นะกาต้มอยู่แล้วไง
เอาปลาหน่อยเต้นดูหน่อยดิ
คู่หลานนะคู่หลาน
ปลาหน่อยเต้นดูดิน่า
กินเบียร์อุ่น
คือเหมือนมือไม้อ่อน
ยามใด อด
อย่าอุ่น
บ่ไหวแน
ไว้แนมไป
มไปมองเก่า
ป้าคือเสียงดีเนี่ย เอา
ดีสเกา
เออเปิดบ่เป็น
เอา
อย่าให้เห็นอย่าให้เห็น
อันนั้นแอนอรดี
ใจของค
อันนั้นอีอรแดนนี่อันนี้
น
กลับกันเนี่ย
แซ่บบ่อ้วน
นอนมาลาพี่น้องตอนนี้กำลังก่อไฟอัน
ตอนไง เอาได้อยู่บ่นั่น
ย่างย่างจะน้อยแล้วก็ผิงไฟพร้อมนะพี่น้อง
กับร้านโทษอันนั้นเลิศ
บ่รู้ตอนไหน
อันน้ำแข็ง
ไม่รู้มันจะหนาวทำไมเนาะ
ได้บรรยากาศ
เอ้าก็มันหนาวอีก่อน
หนู หนูเขาดาวอยู่บ้านหนาวกว่านี้อีกนะเขาดาวอยู่บ้านร้อน
มีอะไรมาลอกมาแก้มมันเนี่ย
หนูไม่เอาหนูไปนอนหน้า
โอ๊ยมันระเบิดที่แม่
มีอะไรมาย่างวันนี้
รถแม่พี่ตู่มาเรียกหนูลงไปก่อน เรียกว่า
กูชอบอีมีสั่นตาม
ฟันหัวไป
ไส้หมูเหรอ
ไม่
เร็ว
เขาไม่ให้
อันนี้อาหารทะเลพี่น้องอาหารทะเลครับ
อย่างก่อ
อาหารทะเล
บนหาไปกันต้า
ไส้หมูย่างครับ
แต่ว่าเต็มไม่ได้สตาร์ดิเดิม
เรื่องละ
หาเจบีเมื่อกี้
มาจุ่มหาอยู่ถามไปหน่อยเบิ่งเด้ออันนั้นเพิ่นอันสิมานำบอก
ผู้ใด
นี่
บ่เห็นตัวอ่อนเพลียจักเทือ
นั่นสวยๆนี่บอก
มีวาลิ
ไม่
ไม่นางเล่นโทรศัพท์ไปไง
ไม่ตุ้ยก็อยู่นั่นแต่เขาจะทำไอ้แก๊งแมวล่า
อ๋อเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ไปเหรอ
ใครเหรอ
ผัวเขา
อยากมากันเยอะแยะ
ในการเหรอพี่น้อง <laughs> คือ ปกติเลยใครมีการมีงานมันม่วนๆนี่โอ้แก๊งนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
นี่แหละแก๊งป้าหน่อย
แก๊งอันนี้
ป้าหน่อยอะไร
แก๊งของป้าหน่อยอันนี้หัวหน้าแก๊งนะนั่งอยู่หัวหน้าแก๊งอยู่
หัวหน้าแก๊งอยู่นี่
น่ะผู้นี้เสียงดีเลยพี่น้องนี่ร้องเพลงนี่ป้าดิสุดยอดเลยดิ
สาวน้อยจะมาบางอย่างเนาะพี่พี่จะได้โชว์
มันแค้น
ก็ได้อยู่
เอา
ลองเลยใช่ไหม
วันนี้ร้องให้ฟังกันนะวันนี้นะ
หนูจะนั่นเลยหนูจะบอกเลยป๊อกเลย
ไม่
ยศฟังเพลงยังไง
ใครร้องนี่เพลงนี้
จัดไปเลย
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ให้เพลงนี้เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงนี้ไม่เคยได้ยิน
กูได้เปิดเพลงนี้
ไม่รู้อยู่กับแอนก็เลยก็ไปเอาเปิดเข้าเสียงของสาวน้อยเลย เอาแสดงสดสาวน้อยไม่เป็นไร
สาวน้อยลำเพลินนะ
อืมเอาแสดงสาวน้อย
ดูเบื่อของสาวหน่อย
ใกล้แล้วใกล้จะได้แล้วเนี่ยใกล้จะได้แล้วเนี่ย
บ่เบื่อ
แสดงสด
เบื่อทำไมอ่ะ
แป๊บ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 สัมผัสเนี่ยชอบเพลงนี้
อันนี้คัดเหรอคัดหรือยังนี่ยังอยู่ต่อเหรอ
ยังอยู่ต่อ
ยังอยู่อีกนาทีหนึงอยู่
เสมอสามสิบเพื่อนควายเป็นหมันนะฉันดู
อ่ะนิลานิลานิลาแป๊บแป๊บดูดิแป๊บแป๊บดูดิสักท่อนหนึ่ง
ไม่พอ
ไม่เป็นไรสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
บอโจไง
แอนอรีก็ชอบเข้ามาดูนะแอนอรีนะ
แล้วก็
ดูเลยเหรอ
แอนอรีก็ชอบเข้ามาดูนะ
ชอบเพลงนี้อยู่ว่าเพลงนี้จะแบบ
คนเลี้ยงช้าง
เหมือนเพลงแบบว่าเหมือนเหมือนเพลงของกระเทยเลยเพลงนี้เนี่ยชอบมากเลยแอนอรี
เขาก็อยู่เมื่อก่อนเขา
พระแมมแซ่บเวอร์คุณนายแมมแป๊บแป๊บให้ฟังหน่อยดิพอชื่นใจ
ไม่ใช่เพลงนางนะไม่ชอบเพลง
เอาไม่เป็นไร
รู้จักแวบๆนะแวบๆแต่ว่า
ไปอยู่กับพ่อแหลมเด้อ
เสียงไม่มี
แป๊บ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 
แล้วก็เล่นแวบ
ไม่ไม่ไม่ร้องเพราะเสียงไม่มี
เอาหน่อยหน่อย
ไปอยู่กับพ่อแหล
แป๊บแป๊บหน่อยแป๊บแป๊บดู
นี่
น่า
รอเร็วเร็วรอแล้วเลยนะต้องสาวแน่เด้อ
เอาเลยจะได้เด้อ
เอาดู
ๆโอ๊ยพวกปะออก
เออคือเกลือ
มันนี่มันดีกว่าเฮ้ย
มาเนี่ยเขาให้เป็นลูกสาวเด็กกระเลิงหน่อยเป็นลูกสาวครับ
วันเด็กค่ะ
เอา
ไหนคะเด็ก
สำหรับคลิปนี้ก็เบิ้งซีซันบรรยากาศแกล้งไปหน่อยจะหน่อยนะครับเด้อ
ที่สองของเดือนมกรา
นี่แหละครับคำมาสกลนครจำไหนนี่แกล้งนี่แหละสิมาเทคแค่ต้อนรับเป็นตลอดนะครับ ขอบคุณขอบคุณ
เอาเพื่อเอาลง
แกล้งนั่งฟ้าหลายๆนะครับเด้อมื้อนี้ที่มาให้สีสัน
ตลกนะ
มาให้อ่าให้ความอบอุ่นเนาะ ในค่ำคืนของเก็บควันหลงปีใหม่ครับ ขอบคุณคุณนายวิ ขอบคุณนิลา ขอบคุณคุณแม็ก ขอบคุณอ่าอะไร
วันนี้
ต้าคุงเนาะแล้วก็คุณนายแบม
น้องไส้ยายแหลมเนี่ย
ขอบคุณหลายคุณหลายครับ
น้องไส้ยายแหลม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดครับ
สาวยายแหลม
ขอบคุณคุณหลายที่ครับที่ติดตามรับชมนะครับ เด้อเบื้องแรกเบื้องแรกอะให้อยู่ดีมีแห้งสุขุมสุขนครับ
ร่ำรวยรวย
ร่ำร่ำรวยรวยเฮงรวยปังๆร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อสบายดีสุขคนสวัสดีครับ
สบายดีค่ะ